Hi Good afternoon นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ เกรซ Aphisara นะคะ ก็มา อัปเดตร้านอาหารนะคะ ที่เป็นThe Fish House in Stanley Park Vancouver นะคะ ก็ตอนนี้ก็หลังจากไปวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายมานะคะ ทั้งออกกำลังกาย meditating and today วันนี้นะคะ เป็นวันแห่งความรัก นี่ ขนมปังแป้งตกปากขนมปังติดปากนะคะ โอเค anyway วันนี้ก็มาสตาร์ทอาหาร ก็เหมือน เป็นเหมือนกับ วิ่งมาเหนื่อยมากวันนี้ก็คืออยู่ในสนามกอล์ฟในin Stanley Park นะคะแวนคูเวอร์นี่ก็มาเป็นร้านอาหาร เป็นร้านปลานะคะ บรรยากาศเก๋ๆนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของ Stanley Park นะคะ คนออกกำลังกายกันนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มานั่งสดๆเลยค่ะ แล้วก็มา อันนี้ก็เป็นขอแนะนำของอภิสรานะคะ ขอ โชว์นะคะ นี่ค่ะ เป็นซอสอ๋อ oyster sauce นะคะ เป็นเหมือน เป็นซอสของ lobster ทำจาก lobster แล้วก็จะกินแบบนี้นะคะ dip ขนมปังนะคะ แล้วก็จะชิมให้ดู อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ หรือว่าหิวก็ไม่รู้นะคะ โอเคนะคะ อย่าอัปเดต อาหารกันนะคะ วันนี้เป็นสั่งเป็น รวมมิตร Simply Grill นะคะ วันนี้เป็นเหมือนย่างอะไรเนี่ย ไปดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ราคาก็ประมาณ 26 เหรียญ ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ รวมภาษีก็ประมาณ1,000 เหรียญนะคะ ใครดูนะคะ อัปเดตนี้พอดีค่ะ